ขณะนี้ได้มีพระธรรมทายาทนานาชาติปฏิบัติธรรมอยู่ที่สวนพนาวัฒน์จังหวัดเชียงใหม่ เอ๊ะถ้าเราชวนครูไอโกะไปด้วยนะ
เออ
ว้าว นี่เนาะ
ครับ
ไอโกะจังเนี่ยนะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าห้าสาม วันนี้วันที่เท่าไหร่นะจ๊ะ
ยี่สิบแปด
อ่า พรุ่งนี้คงจะเดินทางกลับแล้ว มีผลการปฏิบัติธรรมมาถวายครูไม่ใหญ่ดังต่อไปนี้ เรื่องที่หนึ่ง ผมชื่อพระวูโรจโน อายุ ห้าสิบสี่ ปี เป็นชาวมาเลเซียครับ
สา
ผมเป็นผู้บริหารของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ชั้นนำในมาเลเซีย มีหน้าที่ดูแลนโยบายการเงินของบริษัท ปกติชีวิตประจำวันของผมจะยุ่งมากๆเลย แต่เมื่อผมได้มาเจอหมู่คณะแล้ว ผมรักการนั่งสมาธิมาก
สา
ๆ จึงได้จัดสรรเวลามาบวชเพื่อฝึกสมณธรรม
สา
และครั้งนี้ก็เป็นการบวชครั้งที่สองของผมแล้วครับ
สา
สาธุครั้งที่สามคงเป็นสมภารนะนี่
กราบ
ผมเริ่มต้นการนั่งสมาธิด้วยการผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ ดีมากจ้ะ จากนั้นก็หลับตาเบาๆแล้วก็นึกถึงมหาปูชนียาจารย์ แล้วสักครู่หนึ่งผมก็เห็นพระเดชพระคุณหลวงปู่ผุดขึ้นมา
สา
สาธุสลับกับคุณยายอาจารย์ และสุดท้ายก็กลายเป็นองค์พระที่ใสสว่างมากๆ
สา
สาธุโอดีมาก มีบุญมากอย่าให้หายนะจ๊ะ สว่างเหมือนพระอาทิตย์ตอนเที่ยงวัน โอ้ดีมาก อย่าให้หายนะจ๊ะ ผมก็ทำใจนิ่งๆต่อไปเรื่อยๆ เห็นไหมนี่เป็นของสากล
ครับ
ในขณะท่านมาจากมาเลเซีย
ครับ
แค่ทำนิ่งๆเฉยๆไหมจ๊ะ นิ่งต่อไปเรื่อยๆกับสิ่งที่เห็น ตรงนี้สำคัญจ้ะ จากนั้นก็มีดวงแก้วที่ชัดใสสว่างผุดซ้อนขึ้นมาแทนที่กลางท้อง
สา
สาธุถูกต้องจ้ะ ถูกต้องมาก ดวงแก้วก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ผมมีความสุขมากๆครับ ไหนหายนะจ๊ะ ผมก็ดูไปที่กลางดวงแก้ว แล้วก็เห็นดวงแก้วอีกดวงผุดซ้อนขึ้นมาเรื่อย
สา
ๆ ดีมาก ดีมากจ้ะ ถึงดวงแก้วดวงใหม่ก็สว่างขึ้นไปอีก ถูกต้องจ้ะดีมาก สักพักหนึ่งที่กลางดวงแก้วผมก็เห็นเป็นเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ หลังจากที่เข้าไปในอุโมงค์แล้วผมก็ได้เห็นองค์พระที่สว่างมากๆเลย
สา
สาธุ ที่องค์พระก็มีดวงแก้วที่สว่างถูกต้องจ้าดีมาก ผมมีความสุขมากๆอย่างบอกไม่ถูกเลย ผมกราบขอบคุณหลวงพ่อมากๆครับ ที่ทำให้ผมมีโอกาสได้บวชเป็นพระแท้และได้พบกับความสุขที่แท้จริงเช่นนี้ครับ
สา
สาธุเจ้าโอ บวชครั้งที่สามก็เป็นสมภารแล้วเด้อนี่
ครับ
นี่พระวูโรจโนวูปัสโมสุโข <laughs> นี่ พระวูมีความสุขมาก
สา
<laughs> นี่ ภาพประสบการณ์ภายในนะ
ครับโอ้
สุดยอดอย่าให้หายนะจ๊ะอย่าให้หาย